คุณป้าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ป้าชื่อเจแอลค่ะ
ค่ะ
เจแอลโบวัตค่ะ อยู่ท่าฉนวนค่ะ อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท
ค่ะ น้ำพริกแกงของคุณป้านี่ คุณป้าเป็นคนคิดค้นสูตรเองเลยไหมคะ
คิดค้นเองค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ทุกอย่างทุกชนิดที่อยู่ในสวนหมู่บ้านทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
มะกรูดก็อยู่ในหมู่บ้านกระชายข่าทุกอย่าง
อืม
ตะไคร้เป็นของที่มาจากในหมู่บ้านทั้งหมด
นี่ ค่ะ แล้ววันนี้เห็นคุณป้ากำลังหั่นมะกรูด นี่เป็นส่วนผสมของน้ำพริกแกงที่ทำใช่ไหมคะ
แกงป่าค่ะ
อ๋อ ก็จะมีมะกรูดนะคะ
ค่ะ มีมะกรูด
แล้วก็ ตะไคร้
ตะไคร้ แล้วก็กระชาย
ค่ะ กระชาย
แล้วก็ข่า
ค่ะ
แล้วก็พริกไทย
ไทยลูก
จ้ะ แล้วก็
ก็กระเทียม
กระเทียม
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมของเครื่องแกง
แล้วก็ แกงป่าก็มีดอกกะเพรา เดี๋ยวให้ดูดอกกะเพราหน่อย เพราะมันจะจัดจ้านเลย อันนี้คือดอกกะเพราที่จะใส่ตอนที่ตำพริก ดอกกะเพรานะคะ
อ๋อ ค่ะ
เอาไว้ใส่มันจะเผ็ดร้อน
ค่ะ
ค่ะ
ทำไมคุณป้าถึงมาเริ่มทำพริกแกงคะ
อ๋อ ก็เห็นไปนั่งเที่ยวตลาดนัด เห็นชาวบ้านซื้อพริกแกงกินกันทุกบ้านเลย
ค่ะ
เลยป้าก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมถึงไม่ ไม่ตำพริกกัน ซื้อกันทุกคนเลย เลยป้าก็มีความคิดว่า เออ ไอ้หาอยู่ว่างๆ เพราะว่าตอนนี้กลับมาอยู่เลี้ยงคนแก่ใช่ไหม สองคนก็งานว่างไม่มีทำอะไร
อืม
เพราะก่อนเคยขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหาร
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวนี้ก็หยุด หยุดก็มาทำ เออ มานั่งนั่งดู คิดคิดดู เออ ไปนั่งทุกวันจันทร์วันจันทร์รู้สึกพริกแกงขายดีมากเลย
อืม
เลยป้าก็หันมานั่งว่างๆก็เลย ไปหาซื้อมะกรูดมั่งกระชายมั่งอะไรมั่งมาตำ ตำทีแรกก็วันละแค่สองโลสามโล หนักขึ้น เอ๊ะ มีคนติดใจ เพราะก็มันอร่อย แล้วขายเด็กโรงงาน
ค่ะ
เพราะช่วงนั้นมันไม่ติดโควิดใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
โรงงานต้องเกือบสองร้อยคน เขาก็สั่งกัน คนละครึ่งโล คนละครึ่งโล คนละโลอะไรเงี้ย อันนี้ก็บอกต่อต่อต่อไป
ค่ะ
เขาก็มาซื้อกันเยอะ ในป้าก็จะตำเดือนหนึ่งประมาณห้าสิบกิโล
อ
ที่เป็นอย่างน้อย
อ๋อใช้เยอะ ค่ะ
ตอนนี้ป้าคิดว่าป้าอยากจะออกแพ็กเกจ
อา ทำแพ็กเกจ
เออ ทำแพ็กเกจที่มีชื่อว่า อะไรหมู
พริกแกงหมูแอ๊ว
หมูแอ๊วค่ะ ที่ขอไป
ค่ะ
เพราะว่าน้องสาวเนี่ยเขาปลดเกษียณ เขาก็มาช่วยตำเป็นประจำตอนเนี้ยนะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยทุกทีจะจ้างลูกจ้างหนึ่งคน พอจ้างก็ช่วยตำ ตอนนี้เดี๋ยวนี้ก็น้องสาวเวลาปิดเทอมปิดไอ้นั่นเขาก็มาช่วยสอน ไอ้มาช่วยตำมาช่วยอะไรทุกอย่าง
อืม ให้คุณป้าฝากเบอร์หน่อยนะคะ
ศูนย์แปดเก้า
ค่ะ
เจ็ดศูนย์แปด
ค่ะ
หนึ่งแปดห้าเก้า
ค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ